ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้นำเสนอ วางได้ก็ไร้ทุกข์ ตอนที่ 20 เขียนโดยหวงถง แปลโดยรุ่งอรุณสินททียากร เรื่องที่ 37 ฝีมือในการชงชา อุปสรรคให้โอกาสฝึกฝนตนเองอันมีค่าอย่างแท้จริงแก่มนุษย์ มีเพียงบุคคลที่ทนต่อการทดสอบของสิ่งรอบกายได้เท่านั้น จึงสามารถนับได้ว่าเป็นผู้ที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง บุคคลผู้ยิ่งใหญ่นับแต่โบราณกาลเป็นต้นมา โดยมากมีจิตวิญญาณที่ไม่ย่อท้อ ดิ้นรนต่อสู้จนก้าวผ่านอุปสรรคมาจนได้ คำคมโดยโคโนสุเกะ มัตสึชิตะ นักธุรกิจชาวญี่ปุ่น ชายหนุ่มตกงานขึ้นเขาไปเพื่อฆ่าตัวตาย เพราะเขาไม่เพียงแต่ล้มละลายเท่านั้น ภรรยายังหนีไปอีกด้วย เขารู้สึกว่าชีวิตนี้ไร้ความหมาย จนอยากจะปลิดชีวิตตนเองทิ้งเสีย เขาเดินอย่างสังกตายไร้จิตวิญญาณไปตามทางขึ้นเขา ในใจก็คิดว่าจะกระโดดลงไปจากที่ตรงไหนดี ทันใดนั้นเขาก็พบกับพระภิกษุชรารูปหนึ่ง บางทีพระชราคงจะดูออกถึงชีวิตอันสิ้นหวังของชายหนุ่ม จึงชวนเขาให้มาชงชาภายในวัด ชายหนุ่มปฏิเสธ แต่พระชรายืนกรานหนักแน่น ในสภาพที่ไม่รู้จะทำอย่างไร ชายหนุ่มจึงต้องตามพระชรามาที่วัดอย่างเสียไม่ได้ พอมาถึงก็เห็นแต่เพียงว่าหลังจากพระชราตระเตรียมอุปกรณ์ชงชาเรียบร้อยแล้วนั้น กลับตักน้ำเย็นหนึ่งกระบวยออกมาจากโอ่งเทใส่กาน้ำชา ต่อมาก็รินน้ำชายื่นให้เขาทันที นี่เป็นใบชาชั้นยอด โยมลองชิมดูสิ รสชาติเป็นยังไง พระชราพูดกลั้วหัวเราะ ถึงแม้ชายหนุ่มจะรู้สึกแปลกๆ แต่ก็ลองดื่มดูอึกหนึ่ง แล้วพูดว่า ดื่มแล้วมันก็รู้คือน้ำเปล่า ไม่มีรสชาติแม้แต่น้อย อาจารย์ครับ ท่านไม่ควรใช้น้ำเย็นชงชานะครับ พูดเช่นนี้ก็ถูกต้อง พระชราพูด ต่อมาก็เริ่มต้มน้ำแล้วใช้น้ำเดือดชงชา คราวนี้พระชรามอบน้ำชาร้อนๆให้ชายหนุ่มแก้วหนึ่ง และพูดว่า โยมลองดื่มดูอีกทีสิ เมื่อชายหนุ่มได้ลองดื่มก็พบว่ากลิ่นหอมเตะจมูกเสียจริง รสหอมอันละมุนละไมอวนอยู่ในปากเนิ่นนานไม่คลาย จนอดที่จะชมเชยไม่ได้ อาจารย์ครับ นี่เป็นชาดีจริงๆด้วย พระชราถามว่า โยมรู้หรือไม่ว่าชาทั้งสองแก้วนี้ต่างกันอย่างไร ชายหนุ่มตอบโดยไม่ต้องคิดว่า รู้แน่นอนสิครับ แก้วหนึ่งใช้น้ำเย็นชง อีกแก้วใช้น้ำร้อนชง นั่นก็ถูกต้องแล้ว พระชราพูด มีเพียงใบชาที่ถูกน้ำเดือดรสสาดเท่านั้น จึงจะดึงเอาส่วนที่ดีที่สุดของมันออกมาได้ ขณะที่ออกจากวัดมา ชายหนุ่มครุ่นคิดถึงคำพูดของพระชรา จนละทิ้งความคิดที่จะฆ่าตัวตาย แง่คิดสะกิดใจ ชีวิตของมนุษย์เราก็เปรียบเสมือนการชงชา มีเพียงการผ่านการทดสอบและความทนทุกข์เท่านั้น จึงจะสามารถเค้นเอาศักยภาพภายในออกมาได้ แต่ว่านอกจากนี้ความรู้ในการเคี่ยวก็สำคัญไม่แพ้กัน พักนี้ในท้องตลาดนิยมการชงชาแบบเย็นแบบหนึ่ง พอเห็นชื่อก็น่าจะรู้ความหมายของมันได้ว่า คือการใช้น้ำเย็นมาชงใบชา รสชาติที่ได้หวานชุ่มคอเป็นพิเศษ แต่ขาดรสฝาดขมของใบชา ชาที่ชงแบบเย็นนี้จะให้อร่อยน่าดื่ม จำเป็นต้องใช้เวลาในการแช่นานกว่าปกติ บางครั้งต้องแช่ 7-8 ชั่วโมงเต็มๆ ใบชาจึงค่อยคลายตัวแผ่ออกมา หากชีวิตของคุณมีโชค ไม่เคยประสบคลื่นลมซัดสาดใดๆ ก็จงอย่าลืมภูมิปัญญาการชงชาแบบเย็นนี้ ถึงแม้ใช้ชีวิตแบบปกติธรรมดา ก็สามารถเคี่ยวเอาความหอมที่เป็นของตนเองออกมาได้เช่นกัน เรื่องที่ 38 พระพุทธองค์ทำไมไม่ช่วยอาตมา สรรพสิ่งถึงที่สุดก็ถึงจุดเปลี่ยน เมื่อเปลี่ยนแล้วจะมีวิถีทางของตนเอง เมื่อดำรงในวิถีแล้วก็จะเป็นนิรันดร์ จากคัมภีร์อี้จิง ฝนเทกระหน่ำจากฟากฟ้าอย่างฉับพลัน ปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาน่าตกใจมาก เพียงไม่นานน้ำในแม่น้ำก็เต็มจนล้นเขื่อนออกมา บริเวณที่ลุ่มต่ำถูกน้ำท่วมจนมิดในชั่วระยะเวลาอันสั้น วัดในเมืองเล็กก็ไม่รอดพ้นจากภัยธรรมชาติครั้งนี้ ขณะที่น้ำท่วมสูงจนถึงตาตุ่มแล้ว พระภิกษุรูปหนึ่งในวัดกลับจุดธูปไหว้พระและสวดมนต์ด้วยความร้อนรน หวังว่าอุทกภัยอันน่ากลัวคราวนี้จะคลี่คลายไปโดยเร็ว ทว่าผ่านไปไม่กี่นาที น้ำก็ท่วมถึงเอวพระภิกษุเสียแล้ว หน่วยกู้ภัยพายเรือยางมุ่งหน้ามาอย่างรวดเร็วเพื่ออพยพผู้คน เจ้าหน้าที่กู้ภัยพูดกับพระภิกษุรูปนี้ว่า อาจารย์ครับ รีบขึ้นเรือเร็วๆครับ น้ำท่วมหนักมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ไม่ ไม่ต้องห่วงอาตมา อาตมาเชื่อว่าพระพุทธองค์ต้องมาช่วยอาตมาแน่นอน พระภิกษุยืนกราน ไม่ว่าเจ้าหน้าที่จะชักแม่น้ำทั้งห้าอย่างไร พระภิกษุก็ไม่ฟัง สุดท้ายหน่วยกู้ภัยจำต้องละทิ้งความพยายาม หันไปช่วยชาวบ้านผู้ประสบภัยรายอื่น เวลาผ่านไปอีกไม่กี่นาที น้ำก็ท่วมจนถึงคางแล้ว พระภิกษุต้องกอดเสาไว้อย่างทุลักทุเลเพื่อไม่ให้ถูกน้ำซัดไป เรือยางของหน่วยกู้ภัยเปลี่ยนเป็นเรือยนต์แล้ว พวกเขาบอกพระภิกษุอย่างลนลานว่า อาจารย์ครับ รีบยื่นมือมาให้พวกเราเร็วๆสิครับ พวกเราจะดึงท่านขึ้นเรือ แต่พระภิกษุรูปนี้ยังคงพูดว่า ไม่ ไม่ต้องห่วงอาตมา อาตมาเชื่อว่าพระพุทธองค์ต้องมาช่วยอาตมา สุดท้ายน้ำท่วมจนมิดวัด พระภิกษุได้แต่คว้ายอดแหลมของวัดไว้แน่น ทันใดนั้นเองก็มีเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งบินวนอยู่บนท้องฟ้า พร้อมโยนเชือกสำหรับกู้ภัยลงมาให้ แต่พระภิกษุยังคงดึงดัน จะรอให้พระพุทธองค์มาช่วย จึงจมน้ำตายในที่สุด หลังจากมรณภาพแล้วพระภิกษุก็มาถึงสวรรค์ ท่านถามพระพุทธองค์อย่างผิดหวัง กระผมไหว้พระมาทั้งชีวิต ทำไมเวลาที่กระผมประสบอันตรายมากที่สุด ท่านกลับไม่มาช่วยกระผม พระพุทธองค์ตรัสว่า ข้าได้ส่งทั้งเรือยาง เรือยนต์และเฮลิคอปเตอร์ไปช่วยเจ้าแล้ว แต่ล้วนถูกเจ้าปฏิเสธ เจ้าจะให้ข้าส่งกระสวยอวกาศไปช่วยหรืออย่างไร แง่คิดสะกิดใจ เรื่องนี้แม้จะเป็นเพียงเรื่องตลกขบขันเรื่องหนึ่ง แต่ก็สะท้อนสภาพชีวิตจริงว่า ความดื้อดึงทำร้ายคนได้ ผมรู้จักช่างภาพคนหนึ่ง ซึ่งยืนกรานว่าจะถ่ายแต่ภาพเชิงศิลปะ และปฏิเสธการถ่ายภาพเชิงพาณิชย์โดยสิ้นเชิง เดือนเดือนหนึ่งหาเงินได้ไม่กี่ร้อย ทำจนตัวเองมีหนี้สินมากมาย อาศัยการหยิบยืมเงินไปทั่วเพื่อดำรงชีวิต ไม่เพียงแต่ตนเองจะลำบาก ยังทำให้ลูกเมียเดือดร้อนไปด้วย หลายๆคนเสนอว่าเขาน่าจะลองรับงานที่สามารถเลี้ยงปากท้องได้ดูบ้าง แต่เขากลับดื้อรั้นมาก ไม่ นี่จะบั่นทอนความเป็นศิลปินของฉัน จากนั้นก็บ่นว่าตนเองมีความสามารถแต่ไร้โชค ด่าทอคนอื่นว่าไม่เข้าใจแก่นแท้แห่งศิลปะ ความดื้อดึงเช่นนี้ผมมองว่าช่างประหลาดดีแท้ เพราะแท้จริงแล้วการถ่ายภาพทั้งสองประเภทหาได้ขัดแย้งกันไม่ ต่อให้เขาต้องฝืนใจตนเองรับงานถ่ายภาพเชิงพาณิชย์ แล้วจะไปถ่ายภาพที่ตนเองอยากจะถ่ายในเวลาอื่นไม่ได้เชียวหรือ ลูกเมียและเจ้าหนี้ไล่ตามเอาเงินเขาตั้งแต่เช้ายันค่ำ แล้วมันช่วยส่งเสริมความเป็นศิลปินได้หรืออย่างไร ดื้อดึงเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งยังไม่น่ากลัว ที่น่ากลัวที่สุดก็คือดื้อดึงกับทัศนคติที่ผิดพลาดในการดำเนินชีวิต แต่กลับยังหัวปักหัวปำไม่สำนึกอีก ติดตามรับฟังวางได้ก็ไร้ทุกข์จากอ่านให้ฟัง by She ได้อีกในครั้งต่อไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ